กราบสวัสดีสวัสดีพี่น้องเจอกันมาเจอนิวรอกับช่องสล็อตสาวถ้ำ pg แหม มาวันนี้เรามากันด้วยทุนแปดร้อยหกสิบเอ็ดบาททุกคน ทุนแปดร้อยข้อเริ่มต้นเริ่มใจกันที่ bet ห้าบาทก่อนแล้วกัน มา bet ห้าบาทวันนี้เกมสาวถ้ำ ยังไงทุกคน scatter มาไหมตัวสุดท้าย มาเรียบร้อย free game รอบแรกไม่ต้องรอกดดูเลยมาหาตัวรอบนี้ scatter สแกตใจ สิบสองรอบสิบสองหมุน free game มา bet ห้าบาทสาวทำเขา free game ครั้งแรก scatter ห้าตัว ไม่อยากจะพูด ไปกันเลย รอบนี้เจมาหนึ่งบาท สีเขียวมาเจ็ดสิบสองจ้ะ เคมาต่อรอบนี้สิบหกบาท แปดสิบแปดบาทรางวัลรวม วายมาสองร้อยยี่สิบ วายลงต่อรอบนี้สองร้อยหกสิบเจ็ดบาท รอบนี้ปังทุกคน สี่ร้อยแปดสิบเจ็ดบาทแบบปัง มารอบนี้สีเขียวมาสวย สี่สิบสองบาท มาต่อกันที่สิบทุกคน สีเขียวกับเจมา ยังไงเคมาหรือเปล่าเคไม่มาสีน้ำเงินมาหนึ่งร้อยยี่สิบ เกินไปไหม สองร้อยเก้าสิบสี่บาทจุดห้าศูนย์ ยังไงรอบนี้มาสวยเลยวายลงต่อด้วย ยังไงต่อเออสามร้อยหกสิบสี่ ปังเกินสี่ร้อยสิบเอ็ดบาทจ้ะรอบนี้ รอบสุดท้ายทุกคนสำหรับ free game bet หา ได้มาทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสามสิบบาท ไป bet สิบเลย รอบนี้เจมา มาต่อหรือเปล่าโอ้โหไม่มาต่อเจมาต่อนี่แหละ scatter มาด้วยสี่ตัวไม่มาต่อได้ยังไง มา รอบนี้เจ็ดสิบเจ็ดบาทพร้อม free game ฟรีจ่ายทุกคนสิบรอบสิบหมุนแต่เป็น bet สิบบาทนะ วายมาเต็มคาราเบลสี่สิบหกบาท สีน้ำเงินหมายยี่สิบสี่บาทรอบนี้ เจ็ดสิบบาทจ้ะ เคมาสิบสองบาทสีเขียวมาไหม สีเขียวไม่มา รอบนี้ J มาสวยสามสิบสอง Q มาต่อสี่สิบบาท K มาหรือเปล่า K มาสองร้อยสิบหก Y ลงที่สีเขียวรอบนี้สามพันยี่สิบสี่ Y ลงต่อเจ็ดร้อยหกสิบแปด K มาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่รอบนี้ปัง ไม่ได้มุสาวาปึ้ง สี่พันสองร้อยยี่สิบสี่บาท ปึ้งมาก ยังนะ K มาหกสิบ สีแดงแรงฤทธิ์สองร้อยเจ็ดสิบห้า Y ลงต่อเจ็ดร้อยแปดบาทรอบนี้ ปึ้งอีกแล้วหนึ่งพันสี่สิบสามบาท ปึ้งเกิน ยังไงต่อทุกคนอีกสามรอบสุดท้ายเจมมา รอบสุดท้ายหมุนสุดท้ายไม่เขาแต่ว่าปังสุดๆไปเลยวันนี้ ห้าพันสามร้อยแปดสิบแปดบาททุกคนฟรีเกมฟรีใจ bet สิบ โอเคทุกคนวันนี้เราก็ต้องขอปิดคลิปกันไปแต่เพียงเท่านี้เลย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามช่องด้วยบายปุ้ย